อ่าได้ถ้างั้นหนูก็จะถามพี่ว่า ถ้าเกิด ให้เลือกอีกคนเป็นขนมหวานหรืออะไรทำนองเนี้ยค่ะคิดว่า
อืม
อีกคนเป็นขนมประเภทไหน
อื
หรือเป็นของกิน
เออ
ม
ชนิดไหนอะไรทำนองนี้
ปัญหาชาวหน่อยหนึ่ง
มาเดี๋ยวเราจะไม่จับเวลาคุณเกณฑ์แล้วจะจับเวลาน้ำหนึ่งเนยเริ่มค่ะน้ำหนึ่งไปค่ะ
อุ้ยน้ำหนึ่งเหรอ
ฮัลโหล
ให้ให้เป็นให้เป็น ให้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วกันค่ะ
เพราะเพราะ
เพราะว่าหวานมันและหนูชอบค่ะ
เฮ้ยอ่ะเขาทิ้งระเบิดเองนะเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงระเบิดอะไรเสียงระเบิดที่น้องทิ้งไม่ใช่เสียงระเบิดเอฟเฟกต์
มาเนยมาเนยน้ำหนึ่งต้องเป็นใคร
คำตอบเดียวกัน
บอกความหมายแล้ว
สิบวินาที
เป็นช็อกโกแลตค่ะเพราะเพราะหนูชอบช็อกโกแลตที่สุดเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะ เขาปาไม่แรงคนนี้ เขาปาเขาโยนซอฟ
นี่วันนี้เสาหินเธอเหลวเป๋วลงมาเลยนะ
ๆเธอออกอาการเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ย เหรอ